สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อสวัสดีครับ นี่ก็ พบพ้อกับอัน ครอบครัวสุขสันต์หรรษาอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดต้มยำปลาพี่น้องปลาตัวบักใหญ่ ปลาเคิงเลยเนาะ ปลาที่เราไปใส่เบ็ดมื้อเช้านี่แหละพี่น้องได้ตัวบักใหญ่
บ่เบิดคืนนี้นะ
เดี๋ยวจะมีเฮ็ดต้มยำแล้วก็เฮ็ดผัดบ่ จอนนี่มักต้มยำพี่น้องว่าสูตรน้ำตอนยังแต่ว่าน้ำก็ต้องเบิด วันนี้ก็ครอบครัวครัวแม่ครัวเราก็หลายคนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยซอยกันคนละไม้คนละมือ เพราะว่าหิวข้าวเริ่มสวยแล้วตอนนี้ก็อยากกินข้าวแล้วตอนนี้นะ
ก็เรามาเก็บผักจ้ะพี่น้อง เก็บผักไปใส่ ต้มยำปลาเคิงปลาคังนั่นเองจ้ะพี่น้อง ดินก็สิแฉะแล้วจักหน่อยดินเทใหม่เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย ตกแหงแท้แหงว่าแล้วก็อีกแกเขากับมันได้สายมันเป็น รูปเป็นร่างมันยังคาเสาเฮือนอยู่มันได้ย้ายเสาพี่น้อง นี่ขาใหญ่
พี่น้องครับหัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ขาใหญ่เลยนะ
พี่ส่งเฮ็ดบ่ตี้มื้อนี้นะ ส่งเฮ็ดบ่
เห็ดเฟืองเห็ดเฟืองออกแล้วค่ะฝนตกไหมเนาะ ถึกน้ำ
ตอนนั้นก็เฮ็ดปวกออกแล้วฝนตก
เออ
ตกแฮง
มันแห้งดินมันสุ่มนะ
คืนนี้ตนตื่นพี่น้องเอ้ยอาบน้ำอยู่ดีๆกะ จอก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 น้ำเข้าห้องน้ำ หกแป๊บเดียว
ดินบนได้สะอันนะ
พี่น้องมาเก็บผักมาแล้วก็เอามาเบิ่งอันให้พี่สายมันแล่เนื้อต่อ
ใส่นั่นนะ
ก็เนื้อเป็นตาแซ่บแท้ พี่น้อง
ให้มันส่งให้
พี่น้องเบิ่งสัดๆเลย ที่หนังท้องมันของแซ่บพี่น้องเอาเอาหนังมันออกบ่
ไม่กู
โอ้
ถูกเลือกกูแข่งกันเลย
พี่น้อง นี่ ของแซ่บเป็นหนังท้องพี่น้องเลย บรรยากาศอาหารของเฮากาหรูหราหมาเห่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยต้มยำปลาเค็ง ต้มยำปลาเค็งไงได้กินของแซ่บตลอดเลยพี่น้อง หรูหราหมาเห่าตลอด เจ๊พลังมันไปเก็บอัน ผักอันอยู่พี่น้องเลย หรูหราหมาเห่าอีกแล้ววันนี้อาหารของเฮา พ่อครัวก็คือบ่ปากบ่ว่าหยังแหน่ฮะมีแต่ยิ้มอยู่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ยิ้มเก่ง
เนี่ย
ยิ้มเก่งแต่ว่าบ่ค่อยเก่งพี่น้อง ตอนนี้ก็ว่ายังบ่ค่อยเก่งปานใดเด้อเดี๋ยวก็สิเริ่มพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง
พอแล้วครับ
พอแล้ว อ่าพี่น้องตัวเดียวได้หลายเติบเด้ได้หลายเมนูพร้อมเด้ พี่น้องเอ้ยทางสิต้มยำเด้ออันนี้ฮะเบิ่งไหม เป็นตาแซ่บ ใส่หัวหลายพี่น้องตัวนี้สิแห้นหัวเด้อวันนี้มักแห้นหัวพี่น้อง
เนื้อมัน โซดาบดโอ
เป็นตาแซ่บพี่น้อง โซดามาล้างบ่
มีวันไหนไหม
บ่มีแล้วโซดามาจะใส่
ซื้ออีกหน่อยไปซื้อ
เดี๋ยวโซดามาล้างเด้อพี่น้องบัดนี้ ส่งเราใส่มาล้างเนื้อปลา แหกออกพี่น้อง สิเฮ็ดหยังก่อนนะ
กินดิบ
โอ้โซดาล้างคั้นน้ำพี่น้องโซดามาล้างแล้วก็คั้นอันน้ำมะนาวพี่น้องอันนี้นะ อยากกินอยากซีมคือกันนี่ล่ะ เมื่อเรากินอยู่หันปลาใหญ่หั่นน่ะแซ่บๆปลานั่นน่ะปลามักบานบ่นะ ปลาเนื้อพี่น้อง คนอันไทยนี่ก็หิวข้าวเลยพี่น้องไอ้ห้องห้องจอกจอก
เนื้อ
ปลาเนื้อคืองามแท้ อาหารเราคือหรูหราแท้มื้อนี้พี่น้องเบิ่งไหม มีแต่ซีนแต่บ่ได้มีกระดูกเลยพี่น้องเพราะว่าปลาเนี่ยบ่ค่อยมีกระดูกเด้อบ่คือปลาเกล็ดเด้อปลาหนังมันจะบ่ค่อยมีกระดูกปานใด บ่ แม่นสิบ่ค่อยมีก้างพี่น้อง อยู่กับเชฟของเราพี่น้อง
ของ ของ
เชฟร้อยครัว
ของแพงแต่บ่ได้เสียเงิน
แม่พี่น้องของแพงแต่บ่ได้เสียเงินเด้อ
ฟรี
หรูหรามาเฮาแต่บ่ได้เสียเงินพี่น้องเอ้ยหาเองแต่เชฟเฮาก็เชฟร้อยครัวพี่น้องเอ้ยผ่านมาหลายครัวแล้วเด้อเพิ่นอยู่กรุงเทพก็ได้
หาเองกินเอง
แม่นหาเองกินเอง
อยากหยังก็หาเอา
แม่นพี่น้องเชฟเพิ่นว่าจั่งใดก็หาเอาอยู่ธรรมชาติของเฮา ขายไปขายก็ได้หลายร้อยเนาะสี่ห้าร้อยพุ่นเดะเนาะ ตัวนี้
ประมาณ สี่ร้อย
ออกนอกไป
เดี๋ยวเราบ่ขายพี่น้องเราอยากกินเราก็เอามากินพี่น้องเอ้ย ปาดเนื้อคือขาวแท้ ไม่พี่น้องจะแซ่บบ่ ปลาราคาแพงเลยนี่พี่น้อง
ขาวที่ใส่แล้ว นี่เหรอ
เด้เราเก็บมาเลย นี่พี่น้อง อาหารของเรามื้อนี้ก็สุดหรูหราหมาเห่าอีกแล้ว อันนี้สิต้มยำเด้อพี่น้อง จานนี้เราสิผัดบ่
อืม
ผัด อันนี้เราก็สิอันนั้นพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่ข่า ใส่อันหัวสิเคอลงไปแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็ใส่หัวหอม ใส่เครื่องปรุงใส่หยังลงไป ใส่ปลาลงไปพี่น้อง นี่ใส่เนื้อปลาเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่พี่น้อง พอเดี๋ยวเต็มหม้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่น้ำหน่อยพอดบ่ อ่าพี่น้องเอ้ยต้มยำมื้อนี้เราก็เป็นตาแซ่บ มีทั้งต้มยำ มีทั้งผัด มีทั้งอันจุพี่น้อง
เต็มหม้อ
เกือบเต็มหม้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ใส่บ่ได้เบิดเด้นี่คันใส่เบิดยังสวดหม้ออยู่
ว้ามไปซะแล้ว
ล้างโซดาพี่น้อง
ขาเสื้อจักหน่อย เฮงเด้งครับ
เท่งเด้งให้งามเนาะล้างโซดาเนื้อปลาขาวๆพี่น้อง ใสๆ เอาถุงน้ำร้อนน่ะมาใส่เนาะก็จะฟดปอบๆๆๆๆคือกับโซดา
มาแต่คันสมกินเลย เก็บแจวกินเลยต้องคันสม
<laughs> พี่น้องเอ้ยเอ็ดจุเด้ออันนี้นะ
เคยกินอยู่บ่
ล้างโซดาล้างมะนาวใส่น้ำปลา
ใส่ตามใจเลยพี่น้อง
แม่นใส่ตามใจมักพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ว่าสิกะได้ใส่ตามใจเลยนะ
แม่น ใส่รสดีพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาใส่รสดีใส่ผงนัวปรุงตามใจมักเด้อมักปานใดก็ปรุงเอาแบบนั้น พ่อครัวเพิ่นว่าตามใจพ่อครัวเพิ่นว่า <laughs> นี่ แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดน้ำข้นหรือน้ำใสนี่
คนน้ำใส
เฮ็ดน้ำข้นหั้นแหล้วแซ่บ ป๊าดพี่น้องเอ้ยมาเด้อไผอยากกินนะ ใส่บักนาวเด้อพี่น้อง น้ำมะนาวหลายหลายก็หยังวะ ใส่อีกบ่มะนาว นี่พี่น้องบีบมะนาวใส่ น้ำมะนาวก็หลายหลายเดะ สะออนคัก หอมหอมนะพี่น้อง หอมหอมคือกลิ่นซันไลต์นี่แหละ <laughs> ใส่พริกเผาพี่น้อง อ่าพ่อครัวเรา พ่อครัวร้อยครัวพี่น้อง พริกเผาก็สิเบิดแหละ <laughs> พริกเผากวดน้อยน้อยพี่น้องเอ้ย
ฮะ กกอยู่ใช่
อืมใส่ลงไป ใส่พริกลงไปพี่น้องเอ็ดอ่าเข้มข้นดีขนาดพี่น้องเอ้ย เอ็ดเผ็ดเพิ่นว่า
ออกฮ้อนคอ
สมกับว่าน้ำข้นน้ำข้นอีหลีเนาะเข้มข้นพี่น้องเอ้ย
เป็น
นี่ใส่พริกกับใส่นมลงไปเสียงกะสิดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนอยู่ สุกแล้วเด้อพี่น้องหน้าตาเป็นตากินบ่ ต้มยำน้ำข้นพี่น้อง ต้มยำปลาเคิงใหญ่พี่น้องเอ้ยอาหารหรูหราหมาเห่า
ก็น้อยเนี่ย
นี่วันนี้ก็สิผัดซาปลาเด้อพี่น้อง
ผัดให้มันหอมๆจังใส่เนื้อปลา
แม่นพี่น้องผัดใส่หัวอันขิงเครือใส่หอมใส่ มักพริกผัดน้ำหอมใส่เนื้อปลาพี่น้อง กระใส่หาแม่เน่าหรอบ่
กระชายนี่วะ
มียามันเน่าแล้วกระจายนะพี่น้อง ปอกปอกปอก สร้างกระโคกเหือนพี่น้องเพิ่นปูกะโหลพื้นอยู่ ไม่เจ็บคอเด้อพี่น้องอาจจะเว้าเสียงคอยจักหน่อย เมื่อคืนนี้แหกปากหลายคนพี่น้องเอ้ยไลฟ์สดหั้นนะ เพิ่นว่าเจ็บคอตื่นมาพี่น้อง นี่ นี่บ่แซ่บหอมพี่น้องเอ้ยหอมงุยๆเตะดังงุยๆเลย ใส่เนื้อปลาลงไปพี่น้อง
เด้งดึงครับ
เด้งดึงดีนะเนื้อเนาะ
อืม
เนื้อท้องไปแต่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อ่านี่ ผัดฉาบ พี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำหน่อยนึง
ทั้งต้มยำทั้งผัดซาพี่น้องนี่ก็ต้มยำผัดซาก็มีจุกพร้อม แซ่บ หิวข้าวกันเลยพี่น้องเห็นแต่เมนูก็หิวข้าวเลย
ปลาหมอครับเซฟ
ท้องห้องจอกๆเลยพี่น้อง ใส่น้ำตาลเลยพี่น้อง เสียงดังอีกหน่อยพี่น้องเอ้ยสร้างประเทศเฮือน
ใส่พริกไทยหอม
พริกไทยพี่น้อง
ใส่สารพัดพริก
<laughs> สารพัดแม่นบ่
ใส่น้ำปลา
แซ่บบ่ตัวบัดนี้ ใส่ซีอิ๊วดำใส่น้ำมันหอยลงไปละเด้อพี่น้อง
ใส่ทุกอย่างที่มีในเฮือน
อ้าวใส่หลายอย่างแท้ซีอิ๊วดำน้ำมันหอย อันแล้วก็
ซอส
ภูเขาซอสภูเขาทองป้าด
ใส่ทุกอย่างที่มีในเฮือน
ใส่ทุกอย่างที่มีอีหลีพี่น้อง โอ้ยกินก็หอมหอมเตะดังงุยๆพี่น้อง
ใส่ใบกะเพรา
ใส่ใบกะเพราแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแม่นบ่
อืม
สุกกันเด้อวันนี้ก็สิได้ปรุงกันเด้อพี่น้องแล้วก็สิไปเบิ่งตอนกินกันเลยเนาะสบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อมาเด้อมากินข้าวกับ
สบายดีพี่น้อง
บ่าวจอนนี่เจมส์ฮาและกะไอปีซายพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อืมเนื้อ
เรากำลังกินเมนูปลาคังพี่น้องเอ้ยปลาเคังนั่นเองแซ่บแท้แน่นอนแซ่บโพดแซ่บโพดไม่ได้กินแต่กระแซ่บหรอกพี่น้อง
ซาชิมิเด็ด
มีทั้งซาซิมิปลาแซล
เนื้อใสครับ
ซาซิมิปลาเคิงจ้าพี่น้อง เอาไปคั่นหมักนาวเนี่ยจักหน่อยกลางโซดาพี่น้องเนื้อขาวใสโอ้ยพี่น้องเอ้ยแซลมอนเจ้ายังอายเด้อจ้าสิบอกให้ ลองเห็ดเบิ่งบ่เสือแซลมอนกับแซลมอนเหอะ เจอแซลคังไปกับจบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้มยำแล้วก็จะเป็นผัดชาจ้าโทรหา จ้าสบายดี
แต่ผมบ้านลายเบิ้งเป็นอะไร
นี่พี่น้องมากินผัดกะเพรากันต่อจ้าผัดชาแล้วก็ต้มยำเมื่อกี้เอ่ยไข่แก้วมันโทรมาเพราะว่า เมื่อวานได้นั่งถ่ายคลิปแหลม ถนนคอนกรีตมันบ่ฮอดหน้าวัดนะ เพิ่นเลยสิต่อถนนคอนกรีตให้มันฮอดหน้าวัดให้ฮอดประตูโขงวัดนะเพราะว่าถนนคอนกรีตมันได้ฮอด
น้องพี่น้อง
มันเหลือประมาณสิบเมตรนี่มั้ง น่าจะเหลือคร่าวๆประมาณสิบเมตรนี่แหละเพราะว่างบประมาณของเดือนที่แล้วเท่าที่ชาวบ้านซอยกันมันเบิดก่อนนะนะเลยได้ฮอดสุดแต่สำนั่นบ่ฮอดประตูโขงเอื้อยเลยเพิ่นเลยสิต่อให้อีก เอื้อยไข่แก้วกับเจ้าภาพจะเห็ดไฟโซลาร์เซลล์แหละพี่น้อง แล้วก็สิมี เอฟ ซี จาก อเมริกาเพิ่นกาสมทบทุนมาสองร้อยเพิ่นก็สิไปเอาพี่น้อง กับมีมาเรื่อยๆพี่น้องก็จะได้ขอบคุณสุขุสุขคนยอดไร่สดเมื่อคืนนี่กายอดคร่าวๆรอบรอบแรกๆเนาะ ห้าพันหกร้อย แต่จริงมันเกินกว่านั้นพี่น้องว่ามันยังมีมาเรื่อยๆอยู่บางเศร้าเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง หน่อยหลายก็เป็นบุญเป็นกุศลน้ำกันพี่น้องเอ้ยก็สิมี ตามศรัทธาแล้วก็ตามกำลังทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนะบ่ต้องไปคิดว่าต้องหลายคือว่าเอ้า เฮ็ดบุญกับพลาพลาเป็นยูทูบเบอร์สิโอนเป็นร้อยเดียวห้าสิบบาทก็บ่คือดอก บ่พี่น้องบุญยี่สิบบาทก็เป็นบุญเป็นกุศลพี่น้องเงินเฮ็ดบุญพี่น้องยี่สิบบาทก็เป็นบุญเป็นกุศลได้เบิดพี่น้องบ่จำเป็นต้องคิดว่าต้องหลายต้องอีหยังบ่นะจ๊ะเพราะบางคน เอฟ ซี บางคนก็สิว่า ต้องหลายหั่นนะมันบ่แม่นพี่น้อง คำว่าเฮาเฮ็ดบุญน่ะตามกำลังทรัพย์เฮาพี่น้อง สิบบาทก็เป็นบุญพี่น้องเอ้ยบ่จำเป็นต้อง หลาย ตามกำลังทรัพย์ที่เฮามี
แซ่บก็แซ่บว่ะ
เนื้อปลานี่มันแซ่บไปแล้วพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ
แม่น ผู้ใดมาเที่ยวบ้านเจ๊พระก็ได้กินกันพี่น้อง
มาช่วงนี้เด้อปลาเครื่องน่ะช่วงแรงบ่ได้มีเด้อจ้า ปลาข้างมันจะมีแต่ช่วงนี้พี่น้องช่วงหน้าแล้งน้ำน้ำรถมันบ่ขึ้นมาละมันมีมา
แล้วไป
มีอยู่บ่
มีกับบ่ค่อยได้
หายากช่วงนั้นนะ
ได้อยู่บ่ล่ะ ช่วงเดือนหาได้อยู่เดือนสี่เดือนหาเขาใส่เบ็ด
ผู้ใดอยากผู้ใดมาหาเจพอลล่าอยากกินของอร่อยของแซ่บของแพงกับมายามฤดูฝนเด้อมันจังหลายว่าสิเป็นเห็ดเป็น
งาน
ปูเป็นปลาฤดูนี้มันก็เสียหาง่าย กบขยันพี่น้อง
แม่งก็จะเป็น เห็ดปูปลากบเขียดพี่น้อง
มา
ได้เบิด
ถ้าเจอยามแรงมักก็แห้งแล้งแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย
แมนให้ลองคล้องอยู่เฮ็ดกับบ่ออก
เลิศ ต้มยำปลาคังพี่น้องเอ้ยเห็นหัวปลา มันเป็นอยู่ไทยกับปลาตัวนี้กับมูลค่ากับหลายพอสมควรนะ
แล้วเอาแค่ปลามาแค่ปลา
แล้วแล้วเนี่ย สามร้อยสามร้อย
อืม
สามร้อยพันหนึ่งพอดีแล้วเบิดเนี่ย
เป็นพันแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยู่ร้านอาหารนะ แต่แบบนี้บ่มีร้านอาหาร
จะสามร้อยพันบริหลายปานนี้นะ
สองสักต้น
ยังห้าร้อยทั้งหมดเลยร้านอาหารอยู่อีก ไม่ใช่มีเซฟไม่ใช่กลิ่นพี่น้องแซ่บไปแซ่บว่า
กินเลยบ่กินบ่ตัวนี้
แซ่บ เลิศเลิศพี่น้องเอ้ยมาเด้อ สับแซ่บเลย
เซฟกระทะ เซฟกระทะไฟไหม้พี่น้อง
มันเป็นกระทะเหล็กบ่
บอน้ำปื้อ
<laughs> แซ่บคักแซ่บเนี่ย ปลาหาอะไรมาสดๆเนาะพี่น้องสิบ่แซ่บไปจังได พี่น้องไปกินตามร้านอาหารในกรุงเทพนะ เขาเจ้าฟิตไว้เด้อพี่น้องมันบ่ได้มาสดใหม่ๆคือแบบนี้อันนี้นะคือมาสดๆใหม่ๆใครอยากมาหาพลาก็มาช่วงนี้เด้อจ้าเผื่อได้เด้มากระเสียงดวงคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปหาบ่ได้พี่น้องก็อดกิน
โทรไป
ไปดูแล้ว
<laughs> ผู้ใดดวงดีมาถึงมื้อนี้ได้ปลาพอดีก็ได้กิน
โทรจองก่อน
โทรเขาไว้เนาะ ไว้มีแต่เฮาลงเลย
โทรบอกล่วงหน้ามื้อหนึ่งจังมา
อืม
ไปจะมาก็ต้องลงบอกลงได้พี่น้อง
แม่น
ไปหาปลาไว้
วางแผนไว้ก่อนเนาะถ้าจะได้กิน
ชาไปให้กิน ไว้เสียเงินอีก
ให้นั่งปลุกตูบก่อนเนาะพี่น้องเราปลุกตูบอยู่แคมป์ของก่อน
ไอ้เป็นสาวว่าไอ้เป็นซายเป็นคนหาให้กินเองครับไม่เสียเงินพี่น้องเพิ่นว่า
เป็นบ้าเอา เอฟซีมาหาพี่เนาะ
แม่
หาบ้านมีเงินสั่งแต่บ่อนผักกับ บ่ยากหรอกเดี๋ยวนางแต่ปลูกก้นมันแล้วนางก็สิเอาดินไปแปลงเอารถไปแปลงดินมันเรียบแล้วก็ปลูกต้นไม้รอบๆแล้วก็พอได้มากับกางเต็นท์นอนรถจ้า เห็ดลานเต็นท์นอนรถง่ายสุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องเปลือกอะไรอย่างหลายตื่นมาก็จิบกาแฟเห็ดเห็ดแค่บอนได้เห็ดกับข้าวกับพ่อ ช่วงแรกกับบ่มีทุนกับ เอฟ ซี จะมาหากับกางเต็นท์ให้นอนก่อน แต่กับกลางยามหนาวก็คือคืออยู่กับยามร้อนกับบ่ไหวเด้อพี่น้องเนาะ
เออยาม เดือนเดือนหน้าเดือนฮื้อนี่พอดี
น่าก็เริ่มหนาวแล้วนี่
แม่น
หัวลมเริ่มตาวแล้วเด้
แต่มันแคมคอมันก็เย็นอยู่แล้วบัดยามเว้นเขาก็บ่ได้นอนอยู่ในเต็นท์เนาะยามเว้นเขาก็มาอยู่บนลานไอ้นี่
กลางคืนหนาวพี่น้องกลางสองหนาวหนาว
แม่น ยามเช้าตื่นมาอากาศเย็นพี่น้องอันบริสุทธิ์ เอานะสิไปปลุกตูบนอนอยู่พุ่นเด้อ
กินฟรีอยู่ฟรี โปรโมชั่น
ส่งโปรโมชั่นบ้าง
ได้ตลอดเลยกินฟรีอยู่ฟรี
ก็น้ำมีให้กินอยู่เนาะ
เอาน้ำเมียให้กิน
ข้าวก็ในเหล้าเนาะของกินก็หากินตามธรรมชาติ
บอยอดน้ำมันนะฮะ
เออ
มาหาบ่อยอดเขา
แต่ถ้าพอได้อยากไปจิบเบียร์ริมโขงจิบไอ้เหล้าริมโขงกับเหล้าเหล้าไทยผมมีเด้อมีแต่เบียร์คนลาวนิยมกินเบียร์
มาพี่น้องมาลาวต้องได้กินของลาวพี่น้อง
เนาะ
เพื่อนก็ได้กินดุเราได้สัก
แต่เรื่องเป็กเหล้าขาวเนี่ยอย่ามาสู่นางเด้อ มาสู่นางน่ะน็อกคาบอนเด้อสิบอกให้
อ่า ไอ้คิวยากคุณนะเพิ่นบริจาคใช่ไหม
เนี่ยมัน จอดอยู่นี่ก็ได้ จอดมาซิดานะถามมามาละ เออ
คืนจะได้แล้ว คืนสองคืนพาไปไปใส่เขาอยู่ในแผนพื้นที่
ขึ้นจะฮอด ข้ามด่านเขาละ
ด่านสนุมานเนาะ
อันมานก็รถไปละ
เจ็ดหนังสือสามมือ
อืม
เป็นหนังสือสองมือ เป็นยังคันมันเปิดนะ
อืมตอนนี้บริเปิด
มันเป็นด่านน้อยๆนะพี่น้องกับพี่น้องสิมากับแบบว่าพี่น้องบ่บ่ได้มีจุดประสงค์ไปใส่เป็นจุดประสงค์สิมาหาพอลล่าอย่างเดียวกับ มาลงสนุมานสนุมานก็ตรงข้ามกับบ้านพอลล่าแหละเดี๋ยวกาสิให้เขาเอาเรือไปหลับ บ่เขาก็ต้องข้ามมาด่านแหละกับมาเส้นนี่พี่น้อง
เอารถ
ก็อยู่ได้แต่เขตพื้นที่ก็คืออยู่ได้แต่ในบ้านพอลล่าบ่สามารถไปบ่อนอื่นได้พี่น้องสำหรับคนที่มีจุดประสงค์สามารถแต่ในบ้านพอลล่ามาได้ จุดประสงค์จะไปเที่ยวบ่อนอื่นก็ต้องข้ามด่านใหญ่มุกดาหารพี่น้อง บ่ต้องขอวีซ่าบ่ต้องอีหยังพี่น้องเอ้ยมาลาวน่ะมีพาสปอร์ตเล่มเดียวกับปั๊มเขาได้เลย อยู่ได้สักแปดมื้อ
มีวีซ่าให้นังมาท่องเที่ยวซื่อๆลองมือ
พี่น้องบางคนมันก็เป็นหูได้พันยานพันยานเป็นคือต่างประเทศเด้ เห็นหัวปลาแซ่บแท้แทบว่าแซ่บโพดแซ่บโพแซ่บบักโมแซ่บบักแตะ
ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ
พักก่อนบ้าง พี่น้อง
นี่
ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านตัวนี้เด้อ
แซ่บ
แซ่บดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ